สวัสดีค่ะพบกับ Muk Lovely squishy นะคะวันนี้มุกก็จะมารีวิวสกุชชี่กันเลยนี่จะเป็นสกุชชี่ครัวซองนะคะ ทางที่แพ็กเกจก็สวยแต่ว่ามันจะยับยับนิดนึงนะคะ นี่ อันละ80 บาทเอง ที่งานดอกไม้เชียงรายอะค่ะ นี่นะ สวยมากค่ะ เราจะมาบีบให้ดูกันเลยนะคะ สโลว์มากค่ะ อุ้ยเราจะมาแกะให้ดูกันเลยนะคะ โอ้กลิ่นหอมมากค่ะแพ็กเกจ แพ็กเกจมันก็จะยับๆหน่อยนะคะอันนี้ไม่ใช่ของไอโดมนะคะ มันจะยับๆค่ะเป็นของครัวซองมั้ง ค่ะ อยากกินนะ แล้วก็เราจะมาบีบให้ดูกันค่ะ อุ้ยหอมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาบีบความสโลว์กันเลยนะคะ โอ้สโลว์อ่ะ สโลว์มากๆเลยค่ะ เนี่ยอุ้ยมันเหมือนขาแล้วอ่ะ นี่นะ หอมมากเลยอ่ะ แล้วก็ อันต่อไปไม่รู้สิ แล้วก็อันต่อไปก็ฝากติดตามมุกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ